สวัสดีครับ ผมบุญเดือนคำปะละ รองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านเราดู หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูนครับ ครับ ที่มาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านเราดู เดิมทีตั้งประธานคือป้อเสาแก้วศรีนันท์ เป็นผู้ริเริ่มในการ ทำกระเทียมกีบ ส่งให้กับบริษัท เทพดุงพร นะครับ และเปิ้นก็แค่ได้หอมดอง คือกระเทียมดอง ก็ตั้งประธานเปิ้นก็มาปรึกษากับคณะกรรมการ กองทุนหมู่บ้านเริ่มแรกแท้ๆ
กันมาก็ เงินทุนหมื่นสองหมื่นนะครับเก็บกันออมกัน ก็ทำกันมาเรื่อยๆ จน ต่างบริษัทเปิ้นเชื่อใจ เปิ้นก็ คือเราทำเป็น กลุ่มใหญ่เลย ในกลุ่มวิสาหกิจ
วัตถุประสงค์ที่ การ ทำกระเทียมดองหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทำกระเทียมดองนะครับ ก็คือหนึ่งเพื่อ ที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ในอำเภอของเรา นะครับ
แล้วก็ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในหมู่บ้านกลุ่ม ของวิสาหกิจชุมชนเฮานะครับก็สร้างงาน ให้กับชาวบ้าน มาให้ออกไปทำงานต่างนอก
เจ้านางพิกุลทองคำปะละเจ้าเป็นกรรมการวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิต การเกษตร บ้านเราดูเจ้า ขั้นตอนที่หนึ่งนี่นำกระเทียมสด มาทำความสะอาดด้วยการลอกเปลือกเนาะตัดราก แล้วลำต้นออกเหลือแต่ก้าน ก้านกระเทียมแล้วนำมาทำความสะอาด
ขั้นตอนที่สองนำกระเทียมสดได้ จากตะกี้มาบรรจุลงไห โดยก่อนบรรจุกระเทียมลงไห จะได้ใส่ถุงพลาสติกอย่างหนาลงไหก่อน และใส่กระเทียมสดลงไปประมาณ สิบเอ็ด กิโลกรัมจ้ะ ขั้นตอนที่สามใส่น้ำกระเทียมดองแบบเค็ม ในไหที่บรรจุกระเทียม สิบเอ็ด กิโลจนท่วม
ขั้นตอนที่สี่มัดปากถุงให้ เรียบร้อยก่อนปิดฝาไหจ้ะ ขั้นตอนที่ห้านี่ปิดฝาไหด้วยไม้งิ้วทับด้วยปูนซีเมนต์จ้ะเพื่อป้องกันสิ่งเจือปนจ้ะ ขั้นตอนที่หกดองกระเทียมจนครบสามสิบวัน แล้วนำมาแยกตัดแต่ง ไส้ออกจ้ะ เจ้าขั้นตอนที่เจ็ดเนาะ เมื่อผ่าไส้แล้วนำมาตรวจสอบสิ่งเจือปนก่อนบรรจุลงไหเจ้า ขั้นตอนที่แปดนำกระเทียมดองลงไหที่รองด้วยพลาสติก และบรรจุน้ำดองลงไหขั้นตอนที่เก้าปิดฝาไหให้สนิทจ้ะ ด้วยไม้งิ้วและทับด้วยปูนก่อนส่งให้ผู้รับซื้อเจ้า
แรงงานก็เอาคนในพื้นที่ภายในหมู่บ้านนะครับ จ้างมาเหมา เป็นไหไหละ สามสามบาท แล้วก็จะเป็นค่าแรงของคนงานไปครับ น้ำเสียนะครับ เราจะปล่อยน้ำเสียลงไปในถังนะครับ ถังประมาณ ห้าพัน ลิตร เวลาเต็มถังแล้วก็จ้างรถรถดูดรถดูดมาดูดครับ เอาไปทิ้ง ครั้งละก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
ผลิตภัณฑ์ของเฮาที่ผ่านมา ก็บ่ใจ้ก็จะเอาไปส่งให้กับทาง โรงงานอย่างเดียว เฮาก็ผลิต เป็นกระเทียมดอง ที่ทานได้ รสหวาน ไปแสดงสินค้าก็ดี ทางหน่วยงานใหญ่ๆเพิ่นขอสนับสนุนมานะครับอันนี้ก็เฮาก็ได้ทำไว้และเพื่อจำหน่าย ให้กับ สมาชิกหรือว่าเกษตรกรที่เพิ่นชอบ ทานกระเทียมดองหวานนะครับ ก็จะมีทางสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงหนองล่อง พัฒนาชุมชน อนุเคราะห์ ในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของ หลายๆอย่างเกี่ยวกับกิจกรรมในเรื่องของบัญชีก็ดีนะครับ และที่ลืมมาได้ก็คือธกส อันนี้เจ้าของเงินทุนใหญ่ นะครับสำหรับกลุ่มของเรา